ดีค่ะ วันนี้เรามาทำมะยงชิดลอยแก้ว มะยงชิดนะคะเนี่ยค่ะ โลละ50 บาทเองนะคะ ไม่แพงนะคะ ตอนนี้มะยงชิดดกมากเลยนะคะ พี่สาวกำลังคว้านนะคะ ดูวิธีการนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนแรกจะใช้ปลายช้อนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ ใช้มีด
ไม่ตอนแรกอะใช้ปลายช้อนอันนี้เนี่ย
ไม่ใช้เลย
ใช้ไม่ได้ในที่สุดก็ต้องใช้มีดนะคะ ตอนแรกใช้ปลายช้อนเนี่ยช้อนเนี่ยเห็นไหมคะ แล้วก็เลยใช้มีดเอา
คว้านไปรอบๆ
ค่ะ
เอาเดี๋ยว น้ำลอยแก้วขวดนึงนะเดี๋ยวปิดแล้วใช้ได้
นี่เราทำน้ำลอยแก้วนะคะ เราต้องใส่ใบเตยนะคะ จะได้หอม รอให้น้ำเย็นก่อนนะคะ ถึงจะใส่มะยงชิดลงไป ต้องใจเย็นๆฝึกสมาธิด้วยนะคะเนี่ย อากาศร้อนๆอย่างนี้ คลายร้อนดีนะคะเนี่ยมะยงชิดลอยแก้ว ค่ะ ขณะนี้กำลังควักเม็ดออกนะคะ ออกแล้วค่ะ จบข่าวค่ะ ขอบคุณค่ะ